อยู่เชียงรายครับผม เชียงรายเนี่ยมีอยู่ร้านหนึ่งที่ เราต้องมาทุกรอบ
ครับ
ไม่รู้ว่ามีร้านที่ อร่อยกว่านี้ หรือว่าคนฮิตกว่านี้หรือไม่อย่างไรเราไม่ทราบ
อืม
แต่ว่าทุกครั้งที่เรามาครับ เราต้องมาแวะน้ำเงี้ยวป้าสุข
ครับ
นะครับ ซึ่งทีเด็ดของเขาเนี่ยคือ เครื่องไม่ว่าจะเป็นหมูสับ หมูก้อน
ก้อนๆใหญ่ๆผมชอบอันนั้นของเขา
เป็นก้อนๆใหญ่ๆ มีเล้งมีอะไรถูกป่ะ
ใช่
แล้วก็มีเลือด
มีข้าวกันจิ้น
มีข้าวกัดจิ้นนะครับผม แล้ววันนี้เรามาต้องมาลุ้นกันเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงกว่า
เกือบบ่ายสองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปกินนะครับว่า น้ำเงี้ยวป้าสุข จะเป็นยังไง 2023 นะ
ครับ
ถ้าชาว Facebook ครับใครเคยกินอ่ะมาเม้นหน่อยว่ามีร้านอื่นอีกหรือเปล่า
อืม
ที่เป็นที่ฮิตของคนเชียงรายนะครับผมมาใครเคยกินว่าไง
ครับ ไปไป
เดี๋ยวไปดูไป เฮ้ย เอียงหม้อแล้วว่ะ
ก็ต้องรีบเข้าไปนั่งเลยดิ เหมือนเดิมครับเขียนคิว
เอาเหรอครับ
หยอกครับหยอกหยอกหยอกอ๋อ
อ๋อตกใจเลย
ตกใจนึกว่าไม่ได้กินแล้ว FC โอ้โหแล้วเดินมากล้ามใหญ่ๆบอกว่าไม่ให้เข้าแล้ว
FC ครับ FC อ๋อเนื้อหมดเลย
เนื้อถ้าจะมาถ้าจะทานเนื้อก็ต้องจอง 11 โมง
เหรอ
ใช่ครับ
ระหว่างเรารอโต๊ะเนาะเราก็ดูอันนี้ไปก่อนนะ
หมูก้อน อ๋อหมูก้อนหมูก้อน
น้ำเงี้ยวพิเศษ
ไม่ใช่ครับคุณ อ้าวโฟ ครับ
โต๊ะซ้ายมือที่สองครับ
เงี้ยวหมู
น้ำเงี้ยวพิเศษครับ
น้ำเงี้ยวใช่ครับหมูจีนน้ำเงี้ยวข้าวอะไรนะ
ข้าวกันจิ้น
หนึ่งร้านนี้ปลอดกัญชา
นี่ละ
ปลอดกัญชา โอ้ ชาวล็อกก็มีทุกที่นะ
เหรอ
เขาบอกว่า ชาวล็อกได้ตายจาก
ยังอยู่นี่
ไอ้นี่ไปแล้วนะครับ
ล็อกยังไม่ตาย
ล็อกยังไม่ตายนะครับวนมาทุกวันคู่กันขี้เดียว น้ำเงี้ยวก็สูงคุณค่าทางโภชนานะครับ มีธาตุเหล็ก 3.2 มิลลิกรัม
ครับ
นะครับไขมัน 31 นะครับ
แล้วก็
พลังงานต่อจานนะพลังงานต่อจานนะ628
อันนี้ธรรมดาหรือพิเศษ
อันนี้คือธรรมดาขนมจีน
อ๋อถ้าพิเศษเกือบพันเลยดิ
ใช่ขนมจีนจานเดียวไม่ได้หนักอันนี้แคบวัว
หนังปอง
หนังปองแคบวัวใช่ไหมหนังปอง
หนังวัว
หนังควายกินไม่ได้นะผมเพี้ยนนะขวิดทั้งวันเลยนะ
ทุกครั้งเราจะกินอันนี้ใช่ ครับ
ขอบคุณครับพี่โอ้โห
น่ากินนี่หมาย
หนังปองหนังปอง เฮ้ยนี่อะไรวะ
พริกป่นอุ้ยผักกาดดอง เราจำได้ว่าเขามีพริกเม็ดๆด้วยนะ น้ำตาล
ไม่มีแล้วว่ะ
พริกเม็ดอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่หยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลย หยิบออกมาเลย นี่นะนี่นะ
ครับ
ครับ จิ้มแบบฝรั่งนะจิ้มแบบฝรั่งนะ
ชิมเนี่ยชิมเนี่ย ขวดซองขวดซอง
ครัวซอง ครัวซองฝรั่งจิ้มอะไรเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
ไม่เข้าเหรอมั้งยังไม่เข้าหรอกรอไปแป๊บนึงดีกว่า
จัดไป
เสน่ห์ของเขาคือมีครบนะ
ครบมากนะ
ครบแล้วก็ผมชอบความเป็นหมูของเขาอะหมูมันเยอะมันแน่นอะ
ดอกงิ้ว แล้วมันนัวเนอะมันนัว คล้ายๆเรากินป๊อกๆแล้วเจอแบบพวกหมูเด้งหมูสับอะไรเงี้ย
อ่า
เนี่ยรสชาติเนี้ย
ยังไงก็ต้องยังไงมาเชียงราย
มันเป็น นะ
ยังไงก็ต้องโดน
มัน ผมว่ามันเข้มข้นอะ
อ่าใช่
ใช่ป่ะมันเข้มข้นนะ
แล้วมันมีอีกแบบคือที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
คือ เหรอ
เออที่มึงเคยสั่งครั้งก่อน
เออเออใช่ใช่อันเนี้ยเหมือนน้ำ body มันจะแน่นๆเนอะ
ใช่ body แน่น
body มันแน่นมากอะ
น้ำยามีปะไม่ได้สั่งครับ
ไม่ได้สั่งอะเนี่ย
มีน้ำยาด้วยเหรอเอาไหมน้ำยา
น้ำเปล่าอะบอกมีน้ำเปล่าอะดิ
น้ำ เมื่อกี้เขาบอกว่ามันมีน้ำยาหนึ่งนะ
เหรอไม่น่าใช่เรานะ
นะเราไม่ได้สั่งน้ำยานี่เขามีหม้อต้มต่างหาก
ไปดูซิเลขอะไร
หวยออกพอดีเลย <laughs> หวยออกพอดี
ไปดูซิเลขอะไร
มะนาวต้องบีบหน่อยเนาะบีบสิ
บีบป่ะ
ผมชอบต้องมีมะนาวเว้ยมันถึงจะพอดี
อ่า โอ้โหแล้วแสงเข้าดีนะ โอ้โห
อืมเฉียบ
นี่ น้ำลายไหล กดน้ำหน่อยกดน้ำหน่อย
ครับ
จับกดน้ำหน่อยโอ้โห
อันนี้เหมือนต้องกินกรอบๆว่าหนังควายเนี่ยเอ้ยหนังวัวเนี่ยเขา
ใช่ใช่ใช่
น้ำเข้ายากมาก
โอ้โหแล้วดูตอนคลุกโอ้โหแสงเข้าแสงเข้าแสงเข้า แสงเข้าช้อนแสงเข้าช้อน
โอ้ยดูดิ
แสงเข้าช้อนเลย แล้วน้ำเงี้ยวป้าสุกเนี่ยทุกรอบที่เรามากินเนี่ยแม่งร้อนนานมากเลยนะ
อืม
ร้อนแบบกินยากอะ
ถ้ามาช่วงเช้าก่อนเที่ยงเนี่ยต่อคิวยาว
แต่ต่อคิวยาวมากเพดานไหม้นะขอแบบเพดานไหม้นะ
โอ้แล้วควันแม่งขึ้นโฉเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอย้ายโต๊ะอันนี้มันแดดมันสองหน้า
อืมไม่อร่อยเลย
อืมไม่เป็นไรครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เดี๋ยวหาไม่
อื
เดือดปะเดือดปะ
แต่ผมชอบพริก คั่วของไอ้นี่มากกว่า
ลุงพง
ลุงพง อร่อย
พริกลุงพง
ได้
ได้นะผมพี่ ฟึมฟึมฟึม ฟับ
อันนี้กินกับอันนี้ป่ะ
ใช่พริกดอง
ผักกาดดอง
เออผักดองผักดอง
อ่ะ
นี่
บอกคุณดู
อันนี้ต้องคำอย่างนี้แหละ เส้นหน่อย
นะ
เอาเส้นใส่ไปหน่อย
โอ้โห หมูซ่อนหาว่ะ
น้ำลายไหลตั้งแต่อยู่หน้าร้าน เพราะมันอร่อยอ่ะเพราะมันได้สองเลยไงมันได้สองเลยนะ เปิดคอหน่อยเปิดคอ
เปิดคอหน่อยเปิดคอหน่อยหนู เปิดคอหน่อยหนู
แล้วมันครบทั้งเส้นลุงพงเราจะไม่ได้ดอกพวกนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีดอกงิ้ว
ปึ๊บ
ล่ำขนาดอะไรใช่ป่าวะ
หอม ลำขนาด
ล่ำขนาด
ลำไปเล่นกล้ามเลย
อ๋อ ล่ำขนาดเลย
คำเมื่อกี้ต้องเล่นตามเข้าอีก2 เม็ด
เฮ้ยกูลองใส่พริกดิ บอก
พริกป่นเหรอ
เออพริกป่น เนี่ยมันพริกอย่างเงี้ย คือยังไงวะ
ไม่เคยเหมือนเชื่อป่ะไม่เคยเลยไม่เคยใส่พริกป่นเพราะว่ารสชาติ มันเผ็ดจากพริกนี่มันหอมดี
เนาะ
ขออีกทีนะครับ
โอ้โห
หอมอีกหน่อย
นะ แล้ว texture พริกเขาเห็นป่ะคือมันจะไม่เหมือนพริกป่นปกติอ่ะมันคล้ายๆน้ำพริกอ่ะ
น้ำพริกหมู
ใช่ป่ะ
กากหมูไอ้น้ำพริกอะไรพวกน้ำพริกข่า
เออใช่
ของเหนือ
ดีว่ะ
มันจะมีความหอมพุ่งๆขึ้นมา
นิดนึงเนี่ย ผมขอลองหน่อย
พุ่ง
เค็มๆหน่อยๆด้วย
ใช่พุ่งเลย
โอ้โหใส่ด่วนเลย
ของลุงพงมีพริกขั่วใช่ไหมพริก อันนี้มีพริกอันนี้
ใช่เฮ้ย
พริกนี้โหด
เฮ้ย โอ้โหอันนี้โคตรดี
พริกป่น
ไอ้เหี้ยตัวแปรสำคัญ ใส่นี่แล้วอร่อยมาก
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่เรามาเราเคยเจอป่ะ
ไม่เคยคือไม่ เจอแต่เราไม่ได้ค่อยได้ใส่เราจะบีบมะนาวกับพริกเม็ดเม็ดแล้วเราก็ไปใส่ผักดอง
แล้วอีกอย่างนะที่ ไม่สั่งไม่ได้
ข้าวก็จะหุงจากเลือดเลือดหมู
แล้วมีหุงกับเลือดวัวป่ะน่าจะมีป่ะ
กูว่าคิดว่าน่าจะมีนะ
เนี่ย พอผมมากินในครั้งเนี้ย ผมว่าแม่งเป็นประเภทเดียวกับข้าวผัดกระเทียมของญี่ปุ่น
อืม
มัน ไม่มีกลิ่นอะไรบางอย่างที่แบบ หอมๆเนอะ
อ่า
เนี่ยนะมันไม่ใช่ข้าวผัดอะแต่ผมว่ามันนัวคล้ายๆข้าว
เขาคลุกเครื่องเทศป่ะ
เออ
หรือว่าเลือดอะปรุง แล้วหุง
อืม ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็คือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหรอ
ใช่
เส้นเล็ก
อยากกินลองเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะเอามาลองมาล่ะจำ feel ไม่ได้ฮะ
เส้นเล็กเหรอ
ใช่มันเป็นใหญ่กว่าเส้นเล็ก เหมือนเส้นผัดไทย
อ๋อคล้ายๆจับยวนอีกแล้วใช่ไหม
อ่า เอาน้ำเงี้ยวอีกถ้วยหนึ่งครับแต่เอาเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
ดูนะดูนะ อืม
อ่า
อันนี้คล้ายๆเส้นจันทร์
มันเป็นเหมือน เส้นจานเส้นผัดไทยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ
เออใช่ใช่ใช่ บีบมะนาวเข้าไปก่อนเลย
อ่า รู้สึกว่า เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยหรือข้าวซอยที่ดอยนะ
อืม
มันจะถ้าเส้นพวกเนี้ย น้ำซุปหรืออะไรที่มันอยู่เนี่ยมันจะไม่เข้าไป
เออ
ใช่ป่ะ
โอ้โหนี่ตัวแปรสำคัญครับไม่ใส่ไม่ได้ โอ้โห
แต่นี้พอได้สูตรใหม่จะใส่ยับเลย
โอ้โหคือแม่งอร่อยจริงไอ้เหี้ย
ปกติกินแต่ไอ้พริกนี่นะพริกทอด
เออไอพริกทอดของมันอะ โอ้โห แต่ไอ้น้ำเงี้ยวที่แบบเราอาจจะชินกับพวกขนมจีนมากกว่าเนอะ
ใช่ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนคือเราจะชินแบบชินมาก
มันคุ้นมันคุ้นกับ
เออ
กูว่าอีกอย่างอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราชอบเวลาเรากินขนมจีนอ่ะมันจะกินน้ำยาน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันลิงก์กับประสบการณ์การกินของเรา
ใช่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  ลิ้นมันสั่งอ่ะ
อืม อันนี้พอเมื่อกี้บีบมะนาวถุงอ่ะ
อืม
แล้วรวมกับพริกอันเนี้ยโอ้โห
ตีไปเลยเออ
อร่อยอืม
เพราะเมื่อกี้เรากินไปก่อนที่จะใส่พริกป่นไงแต่ทีนี้เราใส่แล้วคลุกเลยแม่งน่าจะได้อีก
ใช่
feel เลย
อืมเหมือนเรากินผัดไทยเลยอะ
เหรอ
แต่ไม่อร่อยเท่าขนมจีน
อืม
คุณลองดิ
เห็นไหมสังเกตป่ะที่ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรเข้าไปแทรก
ของทางภาคเหนือของเส้นอ่ะเนี่ยคือเส้นมันจะหนากว่าน้ำซุป
ของเส้นได้ใช่ แล้วมันจะขาดง่ายกว่าเส้นบ้านเรานะ
ขัดง่ายกว่า มาทางยวนเลยอ่ะ
อืม
แต่อันนี้เรารู้สึกถึงผัดไทยมากกว่าเนอะ
ใช่
ใช่
แต่เขาพออันนี้เขาเรียกเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหมดเลยนะ
เส้นผัดไทย เออเส้นก๋วยเตี๋ยว
ทาง ยูนานอะไรเขาเรียกเป็นก๋วยเตี๋ยว
เออใช่ใช่ น่าจะคล้ายๆกัน
อืม
โคตรเดือดเดือดมากนะ
ใช่
นี่คือ สิ่งที่เราต้องแวะมาทุกรอบครับ นี่ครับ
อืม ไม่ว่าจะไปไหนเชียงรายแม่สายอะไรเงี้ยกลับมาต้องแวะ
ใช่ยังไงต้องแวะมา ขอคำใหญ่ๆคำหนึ่งดิ
ได้ได้ได้
ขอคำใหญ่คำหนึ่งดิปิดท้ายหน่อย ขอเครื่องครบๆนะเครื่องครบๆนะ
ได้ครับ
signature คุณมันต้องคำใหญ่ไงตอนเนี้ย
นี่อ่ะพอไหมตอนนี้
เฮ้ยพอว่ะ โอ้โห โอ้โหเอาไปอีก เนี่ย signature คุณคืออันนี้ เนี่ยต้องอันเนี้ย
อืม
ต้องใช่เลย
ถ้าใครชอบแบบเนี้ยแม่งโคตรสะใจ
เออสะใจจริงสะใจจริง
เนี่ย แล้วมันหมดเร็วทำให้เราสั่งได้อีกชามอีก
เออ ท้องยังไม่ทันแบบ
ได้
หูยอันเนี้ยอย่างใช่อย่างใช่ นี่คือ น้ำเงี้ยวป้าสุขครับ ที่มาทุกครั้งเราต้องแวะ
ใช่
มาเช็คหน่อยว่า เปลี่ยนไปในรูปแบบไหนบ้างแล้วผมบอกเลยว่ายังคงความอร่อยและ
อืม
signature ของเขาอยู่เหมือนเดิม
ขึ้นเป็น the best เชียงรายแล้วนะ
The best เลยอะ
ใช่อาหารแบบปักหมุดแล้วอะ
หรอ
อืม
แต่ก็ปักหมุดจริงนะเรา
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องปักหมุดมาที่เนี่ย
อืม
นี่คือ น้ำเงี้ยวป้าสุขครับ บอกเลยว่าสะใจมาก
อืม
เรายังไม่ได้สั่งแบบ60นะ
ยัง
ยังนะแต่ว่าไม่ไหวหรอก
ไม่
นะครับเดี๋ยว สั่งมาถ่ายเล่นแล้วมันกินไม่หมดไง
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่สะใจนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเคยกินน้ำเงี้ยวป้าสุขเนี่ย เม้นหน่อย
อ่า
หรือว่ามีน้ำเงี้ยวอื่น แถวลำปางแถวเชียงใหม่ลำพูน
เออ
ตาก
อืม
นะครับรบกวนเม้นมาหน่อยนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปกินหน่อยครับไป
ครับ ไป จบนะ
โห
เดินทางนะ
ดมากเดินทางกลับดีกว่า ไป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 เดี๋ยวขอตามหา
ไปไปไป
อันอื่นก่อนนะครับ ไป